สิ่ง หนึ่งที่จะทำให้เรา มีความเจริญก้าวหน้า ในการเจริญภาวนายิ่งยิ่งขึ้นก็คือศรัทธา ที่แปลว่าความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระตถาคต ในเวสารัชสูตรที่เราได้สาธยายไป ว่าด้วยเรื่องของ เวสารัชญาณสี่ประการของตถาคต เวสารัชญาณญาณเป็นเหตุให้แกล้วกล้า ให้มีความกล้าหาญและมีความองอาจ ให้สามารถบรรลือสีหนาฏ แล้วก็ประกาศนะพรหมจักร พรหมจักรหรือธรรมจักรอันยอดเยี่ยม อันนี้เป็นคุณสมบัติของตถาคต นอกจากพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยม มีทศพลญาณที่พูดถึง ญาณเป็นกำลังของตถาคตสิบอย่างแล้วก็มีเวสารัชญาณ ญาณทำความแกล้วกล้าของตถาคตอีกสี่อย่าง นี่คือคุณสมบัติของพระตถาคตหรือของพระศาสดาของเรา สี่อย่างนี้ที่ทำให้ตถาคตบรรลือสีหนาฏ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดนี้ในช่วงแรกๆหรือว่าช่วงต้นนี้ ถ้ามีศัพท์ ธรรมะท่านจะอธิบายไว้ เยอะมากแทบจะทุกศัพท์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจดไว้ จดไว้ เดี๋ยวพอสาธยาย ต่อไป หลายๆสิบหน้าหลายๆร้อยหน้าแล้ว ก็มักจะไม่อธิบายแล้วถ้าเป็นศัพท์ที่ซ้ำกัน บางทีก็ให้ย้อนกลับมาดูเริ่มต้นนี้ เพราะนั้นเราจดไว้ก่อนเลย ยกตัวอย่างเช่น ก่อนหน้านี้ก็ว่าด้วยเรื่องของนวังคสัตถุศาสตร์ ก็คือคำสอนของพระศาสดาที่มีองค์เก้า สุตตะไคยะวยากรณะ คาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมแล้วก็เวทัลละ คืออะไร อยู่ในหน้าสิบแล้ว อยู่ในหน้าสิบแล้วเราจดไว้แล้วเวลาว่างเราก็มานั่งอ่านซ้ำว่า นวังคสัตถุศาสตร์นั้น มีอะไรบ้าง หมายถึงอะไรแต่ละอย่าง เราก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ ที่กว้างขวางแล้วก็ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็ ความหมายของคำว่าฐานะที่องอาจ คืออะไร คือฐานะที่ประเสริฐที่สุดที่สูงสุด บรรลือสีหนาฏคือการตรัสพระวาจาด้วยท่าทีองอาจดังพญาราชสีห์ ไม่ทรงหวั่นเกรงผู้ใดเพราะทรงมั่นพระทัยในศีลสมาธิและปัญญา ชื่อว่าบรรลือสีหนาฏ พรหมจักรหรือหมายถึงธรรมจักรอันประเสริฐอันยอดเยี่ยม ในนี้ก็อธิบายเอาไว้ ละเอียดมากขึ้น คำว่าบริษัทก็คือหมู่คณะที่ประชุม มีบริษัทสี่บริษัทแปด ประมาณนี้เนาะท่านก็ให้ความหมายไว้ เราก็ไปอ่านดู เราก็จะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ต่อไปมี ผู้ใดกล่าวถึงเวสารัชญาณปุ๊บเรารู้ทันทีว่าอ๋อคือญาณเป็นเหตุให้แกล้วกล้ามีสี่อย่าง หนึ่ง ไม่มีใคร ในสามสิบเอ็ดภพภูมิก็แล้วกัน สมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลก ก็คือสามสิบเอ็ดภพภูมิ ไม่สามารถที่จะคัดค้านได้ว่า ไม่มีธรรมเราไหนที่ตถาคตยังไม่รู้ เพราะนั้นเมื่อพระองค์ปฏิญญาว่าเป็นพระพุทธเจ้าหรือ บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ไม่มีธรรมเหล่าไหนเลยที่ท่านยังไม่รู้ ใครจะมากล่าวว่าพระองค์ไม่รู้หัวข้อธรรมเหล่านี้ ไม่มีใครกล่าวอ้างได้ ไม่มีใครคัดค้านได้ พระองค์จึง มีความแกล้วกล้าในการที่จะบรรลือสีหนาฏแล้วก็ประกาศพรหมจักรหรือว่าธรรมจักรอันยอดเยี่ยม ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้ นี่คือญาณทำความแกล้วกล้าประการที่หนึ่ง ซึ่งพระองค์ไม่เห็น ประการที่สอง พระองค์ก็ไม่เห็นใคร ที่จะคัดค้านว่า พระองค์ยังไม่สิ้นอาสวะ ตรงนี้ ข้อสองนี้ที่พยายามเปิดให้ท่านทั้งหลายดู ได้ต้นฉบับมาแล้วแต่ว่าเครื่องเปิดไม่ได้ ไม่ได้ต้นฉบับเปิดได้ เอา ก็งงเหมือนกันนะ ไอ้ที่ไม่ค่อยชัดนะเปิดได้ไอ้ที่ชัดๆเปิดไม่ได้ สงสัยต้อง ไปหาเครื่องใหม่ <laughs> อันนี้ของ ของฉันเองแหละเอามาให้ท่านจุมพลใช้ แต่ว่าเป็นเครื่องเก่า อืม เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาสวะเหล่านี้ อาสวะเหล่านี้เนี่ยรวมหมายถึงโลภะโทสะโมหะราคะโทสะแล้วก็โมหะด้วย เป็นพระอรหันต์ขีณาสพอาสวะเหล่านี้ย่อมสิ้นไป เมื่อสิ้นไปจึงไม่สามารถครอบงำจิตไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราจำที่สาธยายมาได้ พงอุปมาเหมือน เอ่อ เอาไปเผาใช่ไหมเอาถ่านเนี่ยเอาไม้เนี่ยไปเผาให้เป็นถ่าน เสร็จแล้วก็เอาไปบดให้ละเอียด แล้วก็ไปโปรยในที่ลมแรงหรือโปรยในน้ำที่ไหลเชี่ยว เมล็ดพันธุ์พืชต่างๆเนี่ย เอาไปตากแดดให้แห้ง เอาไปเผา ให้ไหม้เอาไปบดให้เป็นผง เอาไปโปรย ทิ้งในที่ลมแรง ถามว่าเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นจะกลับมางอกมาเกิดอีกได้ไหม ไม่ได้ แต่ยังมีผู้กล่าวว่าตถาคตยังมีราคะยังมีโทสะยังมีโมหะอยู่ เป็นคำพูดที่ ของโมฆะบุรุษ พุทธเจ้าจะเรียกโมฆะบุรุษอันนี้กล่าวตู่พุทธเจ้าชัดเจน ประมาณนี้ ซึ่งการกล่าวอย่างนี้ การกล่าวอย่างนี้ด้วยวาจาจะเกิดอะไรขึ้น เราสาธยายมาเมื่อกี้ ใช่ไหม ใช้คำว่าคนพาลผู้ไม่เฉียบแหลม เป็นอสัตตบุรุษ มา ปฏิบัติผิดในตถาคต หรือจะใช้คำว่าเป็นผู้ที่ไม่พิจารณาไม่ไตร่ตรอง กล่าว ติเตียนผู้ที่ควรสรรเสริญ หรือเลื่อมใสในฐานะที่ไม่ควรเลื่อมใสหรือไม่เลื่อมใสในฐานะที่ควรเลื่อมใสอะไรประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ ก็ จะ เอาไปส่งข้อเข้าใน ข้อไหน ก็เป็นไปในทางที่ ประสบบาป หรือสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก การกล่าวอย่างนี้การกล่าวตู่พระพุทธเจ้า ในปาฏิโมกข์ที่เราได้ยกขึ้นแสดงทุกกึ่งเดือนก็บอกแล้ว ภิกษุใดก็ตามที่กล่าวตู่พระพุทธเจ้า จะประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมากในพระสูตรเราก็สาธยายมาแล้ว ก็จะประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก ประมาณนี้เพราะนั้น ในเวสารัชญาณนี้ข้อที่สองนี้จึงเป็นข้อที่ยืนยันว่าอาสวะของตถาคตนั้นสิ้นไปแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีกแล้ว แต่ยังมีผู้กล่าว คัดค้านยังมีผู้กล่าวตรงกันข้ามอยู่ อันนี้ ถ้าเป็นคนในศาสนาอื่นเราจะไม่ค่อยเท่าไหร่เลย แต่นี่เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนากล่าวเช่นนี้ ประมาณนี้เนาะ ก็จะพยายาม พยายามให้ใช้งานได้เนาะ จะได้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง ทั้งหมดทั้งปวงที่ให้ฟังให้วางจิตเป็นอุเบกขา เป็นกลางเพื่ออะไรทั้งหมดทั้งปวงนั้นที่นำมาเป็นตัวอย่างเป็นอุปมานำมาแสดงนั้น เพื่อที่จะได้บอกว่า สิ่งที่นำมา เป็นตัวอย่างให้ฟังนั้นมีเกิดขึ้นจริง เพราะว่าหลายท่าน ยังเชื่อหลายท่านยังไม่เชื่อ ว่า เป็นไปได้เหรอที่มี ผู้บวชเป็นบรรพชิตในพระพุทธศาสนาแล้วยังกล่าวเช่นนี้ยังมีความเห็นเช่นนี้ มีเหรอจริงเหรอเป็นไปได้เหรอใช่เหรอ จะได้เอามายืนยัน ไม่ได้กล่าวขึ้นลอยๆมีที่มาที่ไป ประมาณนี้ มาแล้วก็จะได้ ให้เห็นความสำคัญว่า ไม่ได้หมายความว่าบวชแล้วจะเป็นผู้ที่มีความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิเสมอไป ไม่ใช่ ถ้าตราบใดไม่ยึด คำตถาคต ไม่ยึดแนวทางไม่ยึดคำสอนของตถาคตไว้ อย่างที่บอกไว้ว่า ปุถุชนยังมีโมหะ ยังมีโมหะยังมีอวิชชา ยังมีมิจฉาทิฏฐิ ถ้าไม่ยึดคำตถาคตยังไงก็ผิดทางแน่นอนในการสอนธรรมะ ผิดแน่นอนเพราะตนเองเป็นผู้มืดบอด เป็นผู้มืดบอดเป็นคนตาบอดเป็นผู้มืดบอด เป็นผู้อยู่ในที่มืดเป็นผู้หลงทาง แล้วก็ไปแสดงเส้นทางที่จะออก จากความมืดบอด โดยที่ตัวเองก็ยังมืดบอดอยู่ ก็จะกลายเป็นตาบอดจูงตาบอด คนจูงก็ตาบอดคนตามก็ตาบอด ต่างคนต่างก็บอดก็เดินกันไปชนกันไปกระทบกันไป ตกเหวกันไปหาทางออกไม่ได้ ตถาคตนะเป็นผู้ที่มีตาดีแล้ว มองเห็นทางแล้วก็ออกได้แล้วทั้งตาเนื้อตาในตาปัญญา ตา พระพุทธเจ้า มีครบหมดแล้ว รู้ทางออกบอกทางออกไปแล้ว ประมาณนี้ เพราะนั้นในข้อที่สองนี้เป็นเวสารัชญาณที่พระองค์ปฏิญญาแล้วก็ยืนยัน ในข้อที่สามนะ เรื่องของอันตรายิกธรรมก็คือธรรมที่ทำอันตรายแก่การบรรลุมรรคผล ถ้าประพฤติปฏิบัติแล้วจะทำให้ตกไปจากพระธรรมวินัยนี่เราก็สาธยายมาก่อนหน้านี้ ไหนล่ะ ขออภัยนะเปิดไปเปิดมาเพื่อที่จะอ้างอิง อ้างอิงคำตถาคต สิ่งที่พระองค์แสดงไว้ก็สามารถอ้างอิงกันเองนั่นแหละ ลงกันได้เข้ากันได้ส่งเสริมเป็นไปในแนวทางเดียวกัน ในพระสูตรที่สองเลย ผู้ที่ ตกไปจากพระธรรมวินัยนี้กับผู้ที่ไม่ตกไปจากพระธรรมวินัยนี้ ด้วยธรรมะสี่ประการ ก็คือ อริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญาแล้วก็อริยวิมุตติ ประมาณนี้ อันนี้ในปาฏิโมกข์ที่เรายกขึ้นแสดงก็มีอยู่ มีทั้งพระภิกษุมีทั้งสามเณร ที่กล่าวแย้งในเวสาลัชญาณนี้ ที่บอกว่าอันตรายิกธรรมนั้นไม่เป็นจริงไม่ทำอันตรายจริง ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้า เพราะว่าเป็น ญาณทำความแก้วกล้าในข้อที่สาม ข้อที่สี่ สิ่งใดที่พระองค์แสดงไว้ว่าเพื่อเป็นประโยชน์ ก็เป็นประโยชน์อย่างนั้นจริงๆเพื่อความสิ้นทุกข์สิ้นทุกข์จริงๆเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็ไปยืนยันกับสิ่งที่ตถาคตแสดงไว้ในเรื่องของใบประดู่รายสองสามใบในกำมือ ว่าเป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผล นอกกำมืออยู่บนต้น ไม่เป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผล ทำให้ไปผิดทาง เพราะนั้นเมื่อไม่ถือเอาคำตถาคต ไม่ยึดถือเอาคำตถาคตก็ไปผิดทาง ซึ่งหลายคนเนี่ยเยอะมากเลยนะ อันนี้จากที่ประสบการณ์ตัวเอง ที่ไปแนะนำให้อ่านพระไตรปิฎก ไปสาธยายพระไตรปิฎก จะได้ยินคำพูดคำหนึ่ง ว่า ผมพอแล้วผมมีความรู้เพียงพอแล้วแค่นี้ผมพอแล้ว พูดอย่างนี้เลยนะ ผมพอแล้ว หมายถึงว่า เขายืนยันว่าเขามีความรู้แค่นี้เพียงพอต่อการที่จะไปถึงฝั่งนู้นได้แล้วเขาพอแล้ว ซึ่งก็ ไม่ได้ว่าอะไรเขา ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถามว่าพอจริงไหม พอจริงไหมประมาณนี้บางคนอาจจะพอจริง แต่ เวไนยสัตว์ในยุคเราที่ผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปี จะใช้ธรรมะของตถาคตเพียงข้อสองข้อในการที่จะเดินทางไปถึงฝั่งนู้นน่ะ ได้ไหมล่ะได้แต่ไม่ใช่ง่าย ด้วยเป็นผู้เราเป็นแบบไหนล่ะ ก็ตามที่สาธยายมาเมื่อกี้ มีอยู่สี่อย่าง สุตตะ คำว่าสุตตะในที่นี้ก็ คือ ได้ยินได้ฟังคำตถาคตน้อยว่างั้นเถอะ สุตตะในที่นี้ก็คือนวังกสัตถุศาสตร์เก้าประการนะ สุตตะขยะนี่มา วยากรณะ คาถาอุทานิติวุตกะอภูตธรรมเวท ชาตกะอภูตธรรมเวทละ อันนี้ชื่อว่า สุตตะคือการได้ยินได้ฟังคำตถาคต เพราะฉะนั้นทั้งเก้าอย่างเนี่ยเป็นคำสอนของตถาคตเป็นพระธรรมวินัย เราเป็นผู้ได้ยินได้ฟังธรรมวินัย มากน้อยแค่ไหน ในสี่จำพวกนี้เราอยู่ในประเภทไหน ได้ยินได้ฟังน้อยแล้วก็ไม่เข้าถึงสุตตะคือไม่เข้าถึงธรรมะ ได้ยินได้ฟังธรรมะมาน้อยแล้วก็ไม่ได้เข้าใจแล้วก็ไม่ได้เข้าถึงธรรมะ เป็นผู้ที่ฟังน้อย แต่เข้าถึงธรรมะ เป็นผู้ที่ฟังมากแต่ไม่เข้าถึงธรรมะเป็นผู้ที่ฟังมากด้วยเข้าถึงธรรมะด้วย เราอยู่ในประเภทไหนล่ะ มานี่พุทธเจ้าตรัสเอาไว้หมดแล้ว แล้วก็ ประมาณนี้ เพราะนั้น ทั้งหมดทั้งปวงนั้นขึ้นอยู่กับเรา เมื่อเรายืนยันว่าเราพอแล้วเราเพียงพอแล้ว บางคนพอจริงบางคนพอไม่จริงถามว่าพอไม่จริงเป็นไง มีความรู้ไม่มากพอเป็นไง ก็เนี่ยกล่าวไปเรื่อยพูดไปเรื่อยแสดงไปเรื่อยเอาความคิดเห็นตัวเองใส่ลงไป โดยที่ไม่ฟังคำตถาคต บอกเลยว่าเอ้าพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์เป็นอิฐเป็นปูนเหรอ อ่าก็เป็นคนเหมือนกับเรามีตาหูจมูกเหมือนกับเราก็ต้องมีราคะเหมือนเรานี่แหละพระอรหันต์ก็มีราคะเหมือนเรานี่แหละอ้าว แล้วจะปฏิบัติไปเพื่ออะไรล่ะ แล้วจะเสียเวลาเวลามาอ่านพระไตรปิฎกกันเพื่ออะไร จะมาเดินจงกรมนั่งภาวนาให้ปวดให้เมื่อยเสียงานเสียการ เสียเวลาทำมาหากินเพื่ออะไร ใช่ไหม เป็นเราเราคิดยังไง ถ้าถ้าบอกว่าปฏิบัติไปแล้วราคะก็ยังอยู่โทสะยังอยู่โมหะยังอยู่ครบถ้วน ผมรู้ว่าอาตมาอันดับหนึ่งนะกลับดอนตโนดก่อนแล้ว จะทำไปเพื่ออะไร จะมาอ่านให้แสบตาไปทำไม จริงหรือไม่ ท่านทั้งหลายจะมาประชุมกันอยู่เพื่ออะไร ต่างคนต่างไปทำมาหากินไม่ดีเหรอ ใช่ไหม เพราะเราปฏิบัติไปมาอ่านไปเสียเวลาเวลาไปเพื่ออะไร ก็เพื่อละราคะโทสะโมหะนี่ใช่หรือไม่ อืมประมาณนี้ และพุทธเจ้าจะบำเพ็ญบารมีทั้งสี่อสงไขยเพื่ออะไร ใช่ไหม ทุกอย่างมันก็แย้งกันหมดอะประมาณนี้ เพราะนั้น อันนี้คือ เอ่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะก็ยกมาเป็นตัวอย่างอย่างที่บอก เพราะนั้นสำเร็จประโยชน์ ไม่มีใครสามารถคัดค้านได้ว่า สิ่งที่บรรลุธรรมบรรลุได้จริง สิ่งที่ให้ผลให้ผลจริง เพราะว่าพระองค์ปฏิบัติมาแล้วและพระสาวกในครั้งพุทธกาลก็ปฏิบัติแล้วก็ยืนยันมาเรียบร้อยเพราะนั้นนี่คือเวสารัชญาณของตถาคต เป็น คุณสมบัติของตถาคตอันยอดเยี่ยม ที่ ปรากฏ อยู่ในตถาคต แล้วก็มีบางข้อเป็นข้อที่ปรากฏในพระสาวกเช่นพระขีณาสพ คือเป็นพระอรหันต์เนี่ยอาสวะของท่านสิ้นแน่นอน อย่างนี้ ส่วนในข้ออื่นจะมีในตถาคต ก็ บุคคลสี่ประเภทหรือสี่จำพวก ที่ เป็นไปตามกระแส ก็คือกระแสโลกนะปัจจุบันเนี่ย ใช่ไหมเขามีกระแสอะไรขึ้นมาแล้วก็ต้องตามเข้าไป ในทางโลกนะในส่วนที่เป็นการคำว่าเสพกามในที่นี้ก็คือหมายถึงกามคุณห้านะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย ตัวบาปกรรมในที่นี้ก็คือเรื่องของศีลนั่นเอง ผู้ทวนกระแสก็ไม่ทำ ผู้มีภาวะตั้งมั่นเป็นพระอนาคามีไม่กลับมาสู่โลกนี้ไม่มาจากโลกนั้น ผู้ดำรงอยู่บนบกก็คือพระอรหันต์นั่นเอง อันนี้เราพอเข้าใจความหมายได้ ผู้ที่ ปฏิบัติผิดในมารดาในบิดาในตถาคตในสาวกของตถาคต ประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก เพราะนั้นเนี่ย การที่จะกล่าวอะไรต้องอ้างอิงจากพระไตรปิฎกจึงจะ ดีที่สุดอย่างนี้ก็แล้วกัน อาจจะได้ ไม่เกิดความคลาดเคลื่อน ไม่ ในในหน้าที่ห้าเนาะลองดูนะบุคคลผู้ตั้งวาจาและใจอันชั่วติเตียนพระอริยะ ย่อมเข้าถึงนรกทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน นิรพุทธกัป คำว่านิรพุทธกัป ท่านอธิบายว่า เท่ากับหนึ่งมีศูนย์ตามหลังหกสิบสามตัวโอ้ จะอ่านจะเรียกอะไรล่ะ ดูความหมายข้างล่างนะท่านแปลไว้ให้ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่า หนึ่งนิลับพุทธกัปนั้น เท่ากับหนึ่งมีศูนย์ตามหลังหกสิบสามตัว จะอ่านว่าอะไร มันมากขนาดนั้นเลยนะน่ะ เพราะนั้น ก็ ให้ดูเป็นตัวอย่างกันแล้วกันเนาะในในวิดีโอนั้น เราถ้ากล่าวไว้ไม่ดีจะเป็นอย่างนี้เนาะประมาณนี้ก็กำไข่กำเผือกก็แล้วกัน <laughs> ไม่รวมด้วย บางก็ว่าร้อยล้าน ในนิรพุทธกัป ก็คงอธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้เนาะ ให้ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนาจนกว่าจะถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือว่าสองทุ่ม